หัวลูก
I S H แล้ว S H A R ก็อะไร แล้วก็อะไร ไม่เห็นมีเลย
ฉันชอบแบล็กเมย์เพื่อน
ไม่เห็นมีพีเอฟเลยอ่ะ เฮ้ยไหนเอาชื่อพีเอฟมาใหม่ดิไปสะกดใหม่ดิ
นั่นมันแค่หัวข้อเฉยๆเขาตั้งชื่อโพสเขาอะตั้งชื่อว่า
อีดอกนี่ดอก ขอให้แรกถึงอีดอก
อย่าไปลง YouTube
มึงเปลี่ยนชื่อให้ไฟยัง
มันเป็นภาษาอังกฤษ
เอามานี่กูเปลี่ยนให้
เดี๋ยวกูไปลง YouTube เอง
มันโง่ไง
สารที่สีอะไรล่ะ
เขาเล่นยังไงกัน
ปา
ดูเมมนี้ดูเมมนี้ กูต้องเอาให้ได้